โอ้โหเท่เลย เออ มาคิดถึงเกมนี้หยิบมันเล่นนั่นหน่อย สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราอยู่ใน เกมยุคเก่าสมัย สองพันหนึ่ง สองพันสอง นะสมัยเพย์วันเลย จับซะหน่อยเพราะว่าช่วงนี้หาแรงบันดาลใจในการเล่นเกม มาเนื้อเรื่อง เป็นมาสค์ไรเดอร์ตัวที่ผมชอบที่สุดในบรรดาที่
心清く、体健やかなる者、これを身につけよ。
ที่ดูสุดมาทั้งหมดอ่ะ
さらば戦士、
เกิดไม่ค่อยทันหรอกแต่
覚悟が止まらん。
ตัวนี้คือตัวที่เลียวที่สุดแล้วในชีวิตผม รู้สึกตรงกับตัวเองนะ ใครดูคูกะแล้วน่าจะรู้นะว่าแม่งไม่เด็กแล้วนะ
ゲームを始める。
เป็นยังไงวะเกมมัน ช่วงนี้ เปิดศักราชไหม
ボソギタブパスバコザナ。
ยังดูไม่จบเลยนะ มา เอาจอยจอยอ๋อติด <laughs> กดไม่ได้ โอ้ ใจเย็น เริ่มมากูก็โดนไรเดอร์คิกไม่ดึก เออ เอาดิ ใครท้อนะ แนะนำให้มันเล่นเกมนี้ ช่วยได้เยอะ นี่อ่ะ อ๋อ เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแป๊บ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  มาแรกๆมันก็จะแพ้หน่อย หลังๆจะได้แล้ว ได้แล้ว ใครอึดอัดอะไร ใครหมั่นไส้ใคร แนะนำเกมนี้ เออ ใครทำให้ชีวิตเราแย่ลง ไอ้เหี้ยเข้าไปกัดกูอีก อย่าเพิ่ง เออ โอ้โห เออ มา โอ้ย ชีวิตมันยากเย็นเหลือเกิน อันไงเรายังไงเรา ไม่ยังไงเรา ไม่ไง เออ นี่ล่ะ เชี่ย รอดเฉย มา
邪悪なる者あらば、希望の霊石を身につけ、
รอบนี้จะได้พลังสีแดงมาตามอนิเมะเป๊ะเลย
炎のごとく邪悪を打ち倒す戦士あり。
เดี๋ยวผมว่าผมจะทำซีรีส์ Kamen Rider อยู่ เพราะว่า อยู่ก็อยากกลับมาเล่นอะไรเงี้ย สามนาทีละ หาเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เกมนี้หายากมากเลยหาเล่นยาก ไม่ได้หาง่ายๆด้วยนะ มากูได้พลังมาแล้วเว้ย ยังไงล่ะ นี่ตามเมะแปลงร่างเดี๋ยวหน้ามึงไอ้เวน โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ใจเย็น นี่ไง ยุ่งจด ไอ้ยอดหน้าทีนึงชีวิตถือชีวิต ไรเดอร์ขึ้นหน้ามึงเนี่ยแหละไอ้เวน ตามมิเว็บ เห็นเขาเล่นกันยังไม่ได้หยิบมาเล่นที่เลยเกมอย่างเก่าเลยบอกไว้ก่อน
鉄人ジャンママ
เตะสองละ
ズバズーバザ。
อ๋อไอ้นี่มันตัวไอ้นั่นนี่หว่าที่มันบินขึ้นไปแล้วได้นี่ตามเมะเลยได้ข่าวมึงบินขึ้นไปข้างบนเหรอได้ข่าวบินไปข้างบนเหรอ นี่ไงล่ะ อยากไหมกูกะชิงความกลัวไปข้างล่าง นี่ไงล่ะ เฮ้ยเออโอ้แตกไม่เป็นไรเลย What the fuck เฮ้ยห้ามตายเขาห้ามตายอันนี้จำได้อยู่เฮ้ยมันเออเอาไปเอาดิไอ้ เอาเลยโลกลอยไปดิ นี่ล่ะ เออทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมโอเคตามนี้ แล้วเราก็ถ้าจำไม่ผิด
邪悪なるものあらば、
เราก็จะถึงตอนที่
その技を無に流水のごとく
พระเอกเรา
邪悪をなぎ払う戦士あり。
ไปหยิบที่คันเร่งมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วหยิบเป็นดาบออกมาคือจับอะไรก็ได้ไม่ให้เป็นอาวุธอ่ะแล้วคือเหมือนจะไปหักท่อนอะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นราวเหล็กถ้าจำไม่ผิดนะเคยดูอยู่ น่าจะเป็นร่างความเร็วมั้งตัวเมื่อกี้ร่างหมัดหมัดหมัดตรงมา รอบนี้กูน่าจะสู้ได้ละ นี่ไงละ เออนั่นแหละนี่ไง นี่ไงนี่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 ไงล่ะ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  นี่นี่นี่ก็บอกบอกนี่ทีม นี่ล่ะเออ ใจเย็นดิเว้ยแม่มึงเนี่ย เออ เอ้ยโอ้โหนี่ไง ใครท้อใครไรแนะนำเล่นเกมนี้ไปหาโหลดมาเล่นนะเกมเก่าละ <laughs> เออไอ้เหี้ยโอ้ เอ็งเตะกลับเฉยเลย
ゴセビパパデバグ。
เออ นี่ไงนักมวยเขาไม่มีวันนั่น ไอ้แค่แต่เล่นยากอยู่นะแป๊บนึงเกมแม่งเก่าละเออเออเออ โอ้ เออนั่นแหละ โอ้เดียเออโอ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงเรียบร้อยตายซะเออ จบ <laughs> เออ ชีวิต
ヨグガブギボギンギボチだば。
อันนี้น่าจะเป็นตอนไอ้ที่มันบินอ่ะแล้วมันก็จะมีเม็ดที่เป็นหล่นใส่หัวเนี่ยแป๊บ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 ปึ๊บ เอ้ยเวนเอ้ยใจเย็นดิวะนี่ไงล่ะนี่ไง เออ โอ้โอ้โอ้ อะไรล่ะ เออไอ้เชี่ยเกินไป เออ เล่นระดับไหนวะ ไปไปไป โอ้โอ้นี่นี่ เออ โอ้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 ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ กูให้มึงเตะหลายทีแล้วกูขอทีนึงเฮ้ยเวน เออ Rider Kick ไอ้เหี้ยมึง สู้ไม่ได้อยู่ดีมันเป็นร่างตามไอ้นั่นแหละ
邪悪なるものあらば、
ถ้าจำไม่ผิดร่างนี้น่าจะเป็นร่าง
その姿を彼方より知りて、
อ๋อ ร่างปืน
疾風のごとく
แล้วถ้าจำไม่ผิดปืนนี่น่าจะเป็นเพื่อนเรามั้งที่เป็นตำรวจอ่ะ
邪悪を射抜く戦士あり。
เขาโยนอาวุธให้แล้วเราก็หยิบตรงนั้นไปเป็นปืนได้เฮ้ยเจ๋งอันนี้น่าจะสู้ริมทะเล เดี๋ยวมันจะมี อากิโตะ มีริวคีมีคูกะเราทำแล้วอ่ะเราเราชอบที่สุดเราเลิกตัวนี้ มา เมื่อกี้มึงเตะอะไรกูไอ้เพื่อนยาก โอ้โห เชี่ยอะไรเราเตะแม่งเลยยิงแม่งเลยเฮียจริงๆเอ้ยเอ้ย เออไข่แตก โอ้ยอ่ะเรียบร้อย เมื่อเนาะแตกเลย ง่ายจังวะ ง่ายกว่าตัวอื่นที่เล่นอีก ร่างเขียวเนาะ เอาเทปเดียวจบไปเลย
ザブギンウガズシブじゃ。
อันนี้ปีศาจปลาหมึกนี่หว่า
イバデババ。
มาใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนหลังแหวนยังไงเพื่อนยังไงยังไง โอ้โอ้เออ ไอปลาหมึกย่างเอ้ยอะไรเอาดีอายาเดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตาย โอ้ยเฮียละเฮียละเฮียละ โอ้ยใจเย็น นี่ไงนี่ไงนี่ไง เราต้องถูกไปละ อ่าไม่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 เอาอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายเออถูกไปแล้วไว้เออ ตัดทีมไงอีกเว้ย โอ้ นี่ได้ร่างดาบ
邪悪なるものあらば、
ร่างดาบม่วงเอ๊ะจำไม่ผิดที่เคยดู
鋼の鎧を身に地割れのごとく邪悪を切り裂く戦士あり。
มันจะเป็นร่างนี่ไม่ใช่เหรอ เอ่อ อะไรวะ อ่ะ มันจะเป็นร่างไททัน กี่นาทีเนี่ยสิบนาทีละเฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้ยืนยืนหำแข็งเลยโอ้ ร่างม่วงมาแล้วเว้ย ไม่ใช่มะม่วงมันก็ล่วงได้นะ มาดิ นี่นี่นี่ อ๋ออ๋อขอโทษวัดวาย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 อ้วน นี่มันไอ้จอมถุยนี่วะอ่า เขาเรียกโอ้ยอ่ะอ้ออ้อ ใจเย็นเย็น มามาดิ เอานี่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 มาตรงมาตรงไรเดอร์ไอ้เชี่ยไม่ได้ อ๋อเอาอุ้ยเชี่ยกูจะตายแล้ว ไอ้เชี่ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ อย่าอย่าอย่า อย่า นี่ล่ะเรียบร้อยตายนะ อือ มันจะตาย โคตรเหนื่อย เขียวหนุมานเขียวเสวยนี่มาจากไหนวะเนี่ย อ่านี่ยังดูไม่ถึงเลยนะเออ นี่ นี่ล่ะเอาบ่ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ใจเย็นใจเย็น อันนี้เอ้ยมาดิมาดิ โอ้ยใจเย็น ไปใกล้กูเนี่ยมาใกล้ใกล้มือกูเนี่ยไอ้ปิวเลย โอ้สุดยอด จากมาจากการ์ตูนจริงๆอ่ะนี่ไงแล้วเรามาช่วยทันเหรอ อ๋อเหมือนมันจะมีคนมาทำลายเพื่อนเรามั้ง อ่ากระบองมาแล้วปิดชีพรอบนี้รอบนี้ปิดชีพนี่ไงล่ะฟาดไปหนุมานปะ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 ให้นี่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  มาดิ มาดิมาดิมาดิเล่นไปแจ็คเก็ตเลยโอ้โอ้โอ้ใจเย็น วิชากระบี่บอง อันนี้ไงเรียบร้อยแตก เออ ปวดขี้แตกตาย จบ สิบห้านาทีแบบ ไม่ถึงสิบห้านาทีมั้งน่าจะได้แค่สิบนาทีกว่า อย่างชอบเลย
ピガラゾダゴクン
เฮ้ยอีนี่มาแล้ว
ガリナザ。
ว่าไงเจ๊ ว่าไงล่ะเจ๊ มามาดิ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  อย่าเอาแส้มาตีกูนี่เตะขาปิว อะไรแล้ว อ่ะเชี่ยไม่โดนโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อมันจะ เออมันจะอมตะช่วงหนึ่งโอเค เออ เจ๊บอกมันนี่เลยเด็กที่ต้องโดนอะไร โดนไอ้กูเนี่ยแหละแม่งเอ้ยไม่โดนกูเนี่ยมา เฮ้ยเอ้ยทำอะไรเจ๊ ทำอะไรเจ๊โอ้โหดอกเดียวอ๋อ Ultimate Form เหรอ ไอ้เชี่ย นี่ไงนี่ นี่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 โดดนี่เออเรียบร้อย โอ้โหไม่ใช่ดิร่างม่วงมัน ฮะ เนี่ยนะ โอ้โหเลขสวยมาสิบสาม ไอการอะไร ในร่างใครมาวะเนี่ย ฮะ ฮะจบละ ฮะจบละ พระเอกคนนี้แหละ แต่สุดท้ายก็ต้องยืนหยัดได้นะฮะ ตามนั้น โอ้ยมันดีแต่เล่นยาก เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่า ชอบที่สุดเลยมั้งแต่เล่นมาเนี่ย มัน กินใจนะ ในหลายอย่าง ปลดล็อกได้มาบ้างเนี่ย จริงๆเราต้องปลดล็อก ไอ้สามร่างข้างบนด้วยนะแต่ ไม่มีเลย ฝึกเล่นก่อนก็ได้ อันนี้คืออะไร อ๋อเอ๊ะ มีระดับไหมอ๋อโอเค
ゲームを始める。
ไม่ใช่ว่าเป็นเนื้อเรื่องต่อนะ
トラゲスポゾキ
ไม่ไม่ไม่
エバトガゲデジャス。
เราเล่นของเราโอเคมาสอง stage อันนี้ขอเริ่มก่อนที่ เตะแอดหน้ามีหนึ่งไม่ ลองฝึกเฉยๆแบบนี้มันจะเป็นยังไง เออ เฮ้ยฉัน ฉันไม่ไหวแล้วนะเออไปโดน เออโอ้ยจุกไอ้เวรเอ้ย มันนี่นี่มึงอ่ะเออเออ เออมึงสักทีมึงเวรเอ้ยมาแล้วล่างทำไมตาย ทำไมตายไรเดอร์คิก ไม่ยากแค่นั้นแหละบึม ไม่มีอยู่แค่นี้จริงว่าเกม ไม่มีอะไรตามอะไรเขาได้ ถ้าเขาไม่ โอ้โหแม่งโคตรลายเป็นนักมวยปั้มเลยมึงดูดูอยู่อีมาใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเวยด้วยมา นี่แทงเข่า มวนสับวัดเส้าหลินนี่ไง นี่แหละจุกจุกเอาล่ะพร้อมแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันเป็นโอ้โหเยี่ยเยี่ยเยี่ย ไรเดอร์คิกนี่จบ ท่าเยอะช่วงเนี้ยนี่บึ้มบัมซอมบี้ อุ้ย เออ แถมอีกนิดนึง มาแก้มือนิดนึง
ズバズーバザ。
ซื้อบอลไม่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 เล่นเกมฟุตบอลเอ้ยเอ้ยเล่นอยู่เล่นอยู่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เกมซูเปอร์อะโอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ เออ ไม่เอาแล้วนะ เออ นี่ไง อ้า โอ้ย นี่ไง อุ้ย อุ้ยไลออนฟอร์มเล่นผิดเกมปะเนี่ยไม่ใช่แท็กเก็ตนะโว้ย แตกเบิ่มไม่ได้เหี้ย เว้ย เป็ดเอ้ยมึงมึงเออมึงมึงกูเจ็บกูเจ็บรู้ไหมมันเจ็บรู้ไหมมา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 นี่อะไรเอ้าว้า เว้ยเอ้ยเอานี่ไป ลูกเตะ สี่จุดศูนย์ ไอ้แถมด้วยมมสี่สิบสี่สัตว์ลาก่อย แปลไม่ดี
大丈夫。
ได้จุ่มดิสเน่
ボソギタブバスバボザだ。
เอาแล้วฉันคือมนุษย์ ค้างคาว ค้างคาวจำได้อยู่ในซีรีส์มันโอ๊ยโอ๊ย พอยังกูถามว่าพอยังหมายถึงมึงอะเลิกเตะกูยังไอ้เวรเอ้ย ม่อนตีละมึงเตะกูได้กูก็เตะคือในหนุ่มมา นี่ ลอยไปดิ อ่าทำไมตายมาแล้ว เออทำไมตายมาแล้วไม่เอาอ่ะค่อยใช้นี่ไง เตะอย่างนี้ง่ายกว่าอย่า อยากได้ร่าง ultimate form อ่ะของอ่าคาบุโตะนะไม่ใช่ดิ คูกะเออพูดไงคาบุโตะวะ ได้เล่นเกมเก่าๆแล้วมันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮียเฮีย อะไรหรอก เอ้ยหลบได้โอ้ยพี่ครับพี่ครับขอโทษครับอ้า สองแม่งโอ้ยเฮียใจเย็นใจเย็น โอ้ย เอาไงวะเอาไงวะหมายถึงเอาไงวะเอาไงวะเดี๋ยวเฮ้ยไปดิไอ้ยี่กัดกูอีก เออเซไปดิยาฮูเอา กูจะตาย มา สักทีเปรต นี่ล่ะ ว้าว ได้เวลาปิดชีพไล่ตูดมึก เอานี่ไปลูกเตะนี่นึกถึง พวกคุณสี่จุดศูนย์เนี่ย แยกไม่ดี เออ ไม่ละไอ้แมลงวีเนี่ย
ドクガドクボキンギボチザバ。
เฮ้ย ดิส บีบีบีโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นะในเกมอ่าไม่ใช่ดิในหนังอ่ะ มันไม่แปลไทยให้ด้วยนะรอเด็กเข้ามาภาคอ่ะแต่จำได้ว่าน่าจะอยู่ในช่องของ YouTube มั้ง วันก่อนนั่งดูอยู่ <laughs> สามสี่ตอน โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงเลิกเตะกูสักทีอะพี่มึงเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินโอ้ยโอ้ยเหี้ยใจเย็น เอาเอาจับมานะเอานี่ไงล่ะ นี่ไงเราไอ้พี่เออ ปกติมันจะมีร่างร่างเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง นี่ไง โคตรโคตรหา อะไรแค่นี้วะ เออ เออเออเออ เออไอ้ปีนไปไหนแล้ว โถ่เอ้ย เจ็บขา สไลด์ทำไมไม่ใช่ ไม่ใช่คิวเต็งเป็นโรนัลโดเหรอเว้ย มา แหมน เฮ้ยปะจ๊ะเฮ้ย แตก เออ เรียบร้อย หมดยังวะเนี่ยจะได้ไปตัดต่อ
보속은
อุ้ย
자대대찼.
จอนเจนี่ก็จดอุ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแต่ก็ต้องขอหน่อย เป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้เตะหน้าแก นี่ไง เออหลังเหวไม่ดี นี่ นี่ไงไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่า เดี๋ยวก็ตายแล้ว นี่ไงแค่นี้แหละนี่เออเออ เอฟซี มา ครับ ครับเตะครับโอ้ยยังเจ็บอุ้ยยังแรงเลย เอออุ้ยแม่งเอาคืนโอ้โห ใกล้มือใกล้ๆหมัดกูนี่แหละ ไหวด้วยนี่ไง เอาละถึงท่าไม่มีอะไรมากเลยมั้งท่ามันอ่ะ เยี่ย นี่ไง โอ้ แตก ยังไม่หมดอีกเหรอ
ザブギンウガズシブジャ
ปลาหมึกย่างนี่แหละ
ビバレババ。
อีบีบาเลบาเลย กลับมาสู้เหมือนเดิม โอ้โอ้ย โอ้โอ้โอ้ เออ นี่ไงแกมีฉันก็มีนี่ไอ้หนุ่ม นี่ไงมาดิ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  นี่ไงเรา โอ้ยใจเย็นดิ โอ้เดีย ลงไปนอนไปหนุ่ม โอ้ยโอ้ย ปลาหมึกย่างไม่เอาเอาสองไปก่อน นี่ไง นี่ไง เตะเตะไปดิ อ๋อ มึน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 เมาเมาหมัดนี่หนัดเดียวก็นี่ <laughs> แตกเลย ใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น อืม ตากูละเวท นี่ไง นี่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 มึง โอ้โอ้โหปิวเลย ตะไลทำไมเอากลับไปแมว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็น มานี่มานี่มึงเออ นี่ไง เอานี่ไปกินก่อนปิดเกม ก่อนปิดเกม เออแบบ ตัดแบบ หมดสักทีเถอะวะมันอย่างเยอะเลยอู้ เออเออ เป็นขี้แล้ว
獲物だ。
หวังว่านายจะทำได้นะ ไม่อะ ไม่อะนี่ไงล่ะตายซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ อย่ามานวดหลังกูกูไม่ได้ปวดหลัง โอ้ my god พอสักทีไอ้หนูเออกูไม่ได้ปวดหลังโอ้ยยินดีไหม หมุนหมุนหมุน อะไรเนี่ยโอ้ย มันกันตัวไหน หมุนข้างสักทีเหรอมึง เออพอดีมึงเอ้ย ใจเย็นใจเย็น นี่ไงแต่ เออ มาอย่านี่ไง เออ เออเออโอ้โห มีบอยเต้นเลยเนี่ย ต่อให้หรอกนะ ต่อได้ ละเอ้ยไม่ยังไม่ง่วงนอน ยังไม่ง่วงนอนเลยนะโว้ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วไอ้ เวนเอ้ย เออ สลักไว้ที่กลางดวงใจ ตายซะ
ピガラゾダゴ君、
หมดไฟแล้วน่าจะหมดไฟแล้ว
ほい、ありません。
<laughs> ดีเหมือนกันจะได้หาหาเรื่องเอาคลิปไปลงแบบเยอะๆไว้ก่อน <laughs> สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับโอ้ยเฮ้ยมาโดนมาโดนกูอัดรัวๆเลยโอ้ย อะไรแล้วโอ้ย นี่มีกลับมีกลับ โอ้โหโอ้โหลื่น เออเออเออ เอออ๋อ เออ แล้วแล้วแล้ว นี่ไง มึงนะมึงเรียบร้อย เออ ลอยไปดิ ลอยไปดิ เออ นี่จบ โอ้ยโอ้ยกูโทษ เจ๊ เดี๋ยวก่อน ไอ้สัตว์เอ้ยมึง เจ๊กูให้โอกาสมึงนะ เอาละถ้าได้โอกาสแกแล้วนะ เอาแกแกเลือกเองนะเจ๊ มึงเลือกเองนะ เวน มันมีกี่ตาวะ มันมีสองเฮ้ยตาซ้ายเอานี่ไปลูกเตะ นอกใจกูเหรอ ลาก่อย แตก ได้เท่าไหร่วะ โอ้โห เดี๋ยวแค่นี้จริง เออหมดเล่น player ก็โอเคอยู่นะ แล้วเพลงก็ตัดแบบ โอเค get ไม่มีอะไรเลย ไปก็ไปเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวไปตัดไอพี่ว่าไปอย่างนะกูได้มาสามสิบสองแต้มนะ เกมมันจะไม่ save ให้อะไรว่าว่ามันไปเหลืออากิโตะเหลือริวคีเหลืออะไร อยากดูเกมไหน เดี๋ยว เอามาทำต่อ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นอากิโตะหรือริวคิ แต่เขาบอกว่าริวคิน่าเล่นเยอะสุด โอเค เอาเกมเก่าๆกลับมาเล่นนะ เป็นการฉลองปีใหม่ที่ไม่ใหม่เอาซะเลย